ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการธรรมสถานมจรนำพาทุกท่านมาที่บ้านโคกสีเพื่อมาชมความคืบหน้าของการสร้างศาลาอเนกประสงค์ ธรรมสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโคกสี ตำบลโคกสี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร โดยมีอาตมาภาพเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างในพื้นที่ หก ไร่ โดยจัดซื้อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งใจว่าจะทำให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและที่จำพรรษาของพระสงฆ์ที่มาเรียนที่มจรวิทยาเขตขอนแก่น จะได้มีที่พักอาศัยเพิ่มเติม ศาลาอเนกประสงค์หลังเดิมได้ทำแบบง่ายๆ โดยใช้ไม้ไผ่เป็นหลัก เอาป้ายไวนิลสีขาวมาปูเป็นหลังคาแทนสังกะสี อยู่ได้ปีกว่าๆก็ลมใหญ่พัดเข้ามา ในที่สุดก็ทรุดลงทั้งหลัง อีกทั้งเสาไม้ก็เป็นไม้เนื้ออ่อน แมลงเจาะชอนชัยเต็มไปหมดเลยญาติโยมทุกท่าน จึงได้มีดำริที่จะสร้างศาลาหลังใหม่ขึ้น ศาลาหลังใหม่หลังนี้เนี่ยความกว้างก็ประมาณ ห้า เมตร ยาว สิบหก เมตร เป็นศาลาโล่งๆนะไม่ได้ก่ออิฐรอบข้าง ตั้งใจจะใช้เป็นที่ไหว้พระสวดมนต์ ฉันภัตตาหารหรือจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง งบประมาณก้อนแรกนั้นก็โดยอาศัยคุณพ่อเพชรแม่ลำไยดีกาพร้อมกับครอบครัวได้มาทอดผ้าป่าเป็นก้อนแรกในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปัจจัยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเศษๆ โดยหักไปเป็นค่าถมดิน หกหมื่น บาท เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่พอต้องมีการถมดิน แล้วก็นำไปสร้างอาคารที่เก็บของอีก ห้าหมื่น บาท ก็เลยเหลือสร้างศาลาก็ประมาณ สี่หมื่น บาท แต่ขณะที่ศาลาที่จะสร้างนั้นใช้งบประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็อยากจะเก็บบันทึกไว้เป็นข้อมูลให้ญาติโยมที่สนับสนุนหรือคนรุ่นหลังได้รับทราบ ถึงความเป็นไปเป็นมาจึงได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้น ได้เห็นพัฒนาการของสถานที่ร่วมกัน จึงขอย้อนภาพอดีตให้ทุกท่านได้ชมด้วยกัน วันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศหน้าแล้งที่ยังไม่มีอะไรเพิ่งเจรจาซื้อที่ดินเสร็จ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำพาทุกท่านชมบรรยากาศภาพมุมสูงที่มีรถแมคโครหรือรถแมคโฮกำลังขุดก็นำมาปรับทำเป็นสระน้ำแล้วก็ถมดินในพื้นที่ต่างๆบริเวณรายรอบ เฉพาะขุดสระและนำดินที่ขุด ไปถมบริเวณด้านข้างนั้นใช้งบประมาณประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยว่าจ้างคุณจรูนก็คือ โยมที่มีที่นาติดกันแต่ว่าเป็นเจ้าของแมคโครได้มาขุดให้ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศที่ทีมงานช่วยกันทำศาลาชั่วคราวโดยใช้ไม้มาจากหลายที่เช่นไม้ยูคามาจากแม่ทิพย์วงศรีหาบ้านเป็ด แม่เข็มมาประเสริฐสังและใช้ไม้ไผ่จากแม่ทีเคนกุดรังอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับศาลาหลังเก่า วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของธรรมสถานศาลาหลังเดิมที่ มีหลังคาสีขาวที่เป็นสีขาวนั้นก็คือไปซื้อป้ายไวนิลนะมาทำเป็นหลังคาชั่วคราวในภาพก็จะเห็นแค่ห้องน้ำหลังเดียวยังไม่มีกุฏิตอนนั้นค่อนข้างโล่งๆ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาพศาลาหลังเดิมที่ก็เริ่มทรุดโทรมพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มีการถมดินบริเวณด้านข้าง โดยได้ว่าจ้างคุณวารินได้มาถมพื้นที่บริเวณด้านข้างด้วย วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมพื้นที่ที่มีการถมที่ดินใหม่ แล้วก็ศาลาหลังเดิมที่มีหลังคาสีขาว แล้วก็ได้อาศัยร่มเงาพอสมควรเหมือนกัน และก็เป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ หลายครั้งหลายคราว วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถ่ายให้เห็นสภาพของธรรมสถานที่มีการสร้างกุฏิขนาดเล็ก รวมแล้วก็ ห้า หลัง หลังที่ ห้า นั้นก็กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จดังที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ โดยมีเจ้าภาพสามหลังใช้เป็นที่พักชั่วคราว วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมงานก็ช่วยกันตัดหญ้าทำความสะอาดบริเวณที่สร้างศาลาเนื่องจากเป็นหน้าฝนหญ้าจึงขึ้นเยอะมากเลยทีเดียว มาถึงตอนนี้ศาลาหลังเดิมนั้นก็ได้พังไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากโดนพายุญาติโยมท่านทั้งหลาย หญ้าก็เลยขึ้นเต็มก็ต้องอาศัยการตัดหญ้า วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดน้ำท่วมธรรมสถาน สาเหตุที่ท่วมนั้นแม้ว่าฝนจะหยุดตกไปนานก็เนื่องจากว่าเขื่อนอุบลรัตน์ ได้ระบายน้ำออกอย่างหนัก เพราะกลัวว่าเขื่อนจะพังเนื่องจากมีฝนตกเหนือเขื่อน มีปริมาณมวลน้ำมหาศาลก็เลยต้องระบายตลอดเวลา ก็เลยทำให้น้ำท่วมหลายพื้นที่ในเขตจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะตำบลโคกสีไม่เว้นแม้แต่ที่ธรรมสถาน ข้าวของที่เก็บไว้ในห้องเก็บของก็เสียหายพอสมควรเหมือนกัน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศน้ำท่วมธรรมสถาน ต้นไม้ก็ตายไปเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นน้ำท่วม ขนาดถมสูงแล้วก็ยังท่วมไปถึงครึ่งแข้งเลยทีเดียว วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นสภาพน้ำท่วมเริ่มลดลง จึงได้มีการสำรวจพื้นที่ ต้นกล้วยก็ล้มลงนะ เนื่องจากว่าน้ำท่วมอยู่หลายวันพอสมควรเหมือนกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ก็ยังโชคดีที่กล้วยนั้นแก่จัดละ ก็สามารถตัดเอาไปบ่มได้ ต้นกล้วยต้นนี้ก็แม่สุรินทร์อินทวงศาได้มาปลูกไว้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อเพชรดีกาแม่ลำไยดีกาพร้อมกับครอบครัวก็มาทอดผ้าป่าที่ธรรมสถาน ก็ถือว่าเป็นผ้าป่าครั้งแรกของที่นี่ โดยพ่อเพชรนั้นประสงค์อยากจะร่วมในการสร้างศาลาซึ่งยังไม่มี ก็ได้งบประมาณข่าวครั้งนั้นจำนวนปัจจัยก็ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเศษๆ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ก็จะเห็นบรรยากาศของรถที่มาถมที่ รถที่นำดินมาถมเนี่ยคันละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพื่อเพิ่มให้พื้นที่สูงขึ้น เนื่องจากถ้ายังเท่าเดิมอยู่ก็กลัวว่าน้ำจะท่วมเหมือนปีที่แล้ว ก็เลยได้ปรับพื้นที่ให้สูงขึ้น โดยคุณวาลินชินคำเป็นคนขับรถและเป็นคนถมก็ใช้รถประมาณ ยี่สิบ คันสำหรับบริเวณที่จะทำเป็นศาลา จากนั้นก็ช่วยกันเกลี่ยดินโดยอาศัยลูกศิษย์ทั้งที่เป็นบรรพชิตและก็คฤหัสถ์ร่วมด้วยช่วยกัน วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มมีการปรับดินที่มาเทเพื่อเตรียมพื้นที่ในการทำศาลาโดยใช้รถแทรกเตอร์มาช่วยปรับจ่ายเป็นค่าจ้างก็ประมาณ สามพัน บาท เพราะต้องปรับพื้นที่รายรอบด้วย วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ปรับพื้นดินเรียบร้อยแล้วก็ทำแนวตีผังเพื่อที่จะขุดดินเทเสาต่อไป โดยใช้เหล็กกล่องมาทำแทนที่จะเป็นไม้หน้าสามที่ค่อนข้างแพง บางครั้งก็ไม้นี่ก็ยังไม่ค่อยตรงเหมือนกับเหล็ก วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่ได้ทำแนวตีผังเรียบร้อยแล้วก็ขุดหลุมก่อเพื่อตั้งเสา โดยจะขุดเป็นทรงกลมก่อน เพื่อเทเหล็กผสมคอนกรีต เป็นเสาเข็มเทลงไปเพื่อป้องกันการทรุดตัวเนื่องจากว่าเป็นที่ดินใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เร่งขุดหลุมเพื่อที่จะตั้งศาลาได้ทำทั้งกลางวันกลางคืนเลยทีเดียว อาตมาเองก็ได้มีส่วนในการช่วยขุดหลุม จากนั้นก็เริ่มเทปูนที่ฐานของเสาในแต่ละต้นเพื่อป้องกันการทรุดตัว วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของการสั่งซื้อเสาคอนกรีตเสริมเหล็กที่ทำสำเร็จรูป โดยเฉพาะเสา เป็นทรงสี่เหลี่ยมราคาต้นหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เพราะเราได้สั่งหล่อต่างหาก โดยใช้เหล็กข้ออ้อยเนี่ยค่อนข้างใหญ่หน่อย ราคาก็เลยแพงมากกว่าปกติ โดยทั่วไปเสาไซส์นี้เนี่ยก็จะประมาณราคาอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท โดยมีเจ้าภาพเสาเนี่ยเป็นบางท่านเช่นคุณแม่สุรินทร์อินทวงศาอย่างนี้เป็นต้น วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เริ่มเทดินเชื่อมระหว่างเสาเพื่อก่ออิฐบล็อกสำหรับเทคานเชื่อมระหว่างเสาเพื่อป้องกันการทรุดตัว เนื่องจากเป็นดินใหม่มีโอกาสที่จะทรุดตัวสูง จึงต้องสร้างฐานรากให้แข็งแรง วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เทดินเรียบร้อยแล้วก็เริ่มก่ออิฐบล็อก เพื่อเป็นแนวเทคอนกรีตเชื่อมระหว่างเสาอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เทดินแล้วก็เริ่มก่ออิฐบล็อกเป็นแนวอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เทดินแล้วก็เรียกเอาคอนกรีตสำเร็จเรียกว่า ซี แพ็ค มาเท โดยถ่ายมุมสูงให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศของภาพมุมสูงด้วย อาตมาและทีมงานก็ร่วมด้วยช่วยกันในการเท วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เทคอนกรีตเชื่อมคานแล้ว ก็เริ่มถมดินกลบพื้นที่เตรียมเทคอนกรีตพื้นศาลา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่เพื่อก่ออิฐบล็อกเตรียมสำหรับเทคอนกรีตที่พื้นของศาลาต่อไป วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศของการเทคอนกรีตที่ธรรมสถานโดยใช้ ซี แพ็ค หรือคอนกรีตสำเร็จรูปใช้งบประมาณประมาณ ห้าหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากตั้งเสาแล้วก็เทคอนกรีตที่พื้นเสร็จก็เริ่มเชื่อมเหล็กสำหรับทำเป็นโครงเหล็กหลังคาก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันก็ได้อาศัยหลวงพี่ปุ้ยหลวงพี่วินัยเป็นผู้นำพาในการสร้างซึ่งท่านก็มีความชำนาญในการช่างหลายเรื่องเลยทีเดียว ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่เชื่อมเหล็กเป็นอาคารยังไม่เสร็จก็ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างหนักทำเอาเปียกปอนพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่างานเราก็ทำต่อเนื่องมาตามลำดับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เชื่อมเหล็กเพื่อทำเป็นโครงสร้างหลังคาของศาลา โดยนำเหล็กกองสี่เหลี่ยมเนี่ยมาสานเพื่อความมั่นคงของศาลา เนื่องจากอยู่กลางทุ่งนะ ก็กลัวว่าจะลมพัดไป ก็ต้องให้แข็งแรงพอสมควรเหมือนกัน ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้เชื่อมเหล็กให้ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน เพื่อล็อกเสาทั้งหมดให้ติดกัน วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เริ่มเชื่อมเหล็กที่ตั้งอยู่บนหลังคา โดยทีมงานมาช่วยกันหลายท่านเลยทีเดียว อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายดี วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานเชื่อมเหล็กหลังคาก็รุดหน้าไปตามลำดับ โดยมีหลวงพี่ปุ้ยนำพาในการสร้างโดยมีท่านสมหวังก็ช่วยเหลือเป็นทีมงานให้ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้จัดกิจกรรมถวายทุนการศึกษา รดน้ำดำหัว เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ หลังจากที่อาคารได้เสร็จไปพอสมควรแล้ว คือหลังคาเนี่ยก็สามารถมุงบังกันแดดกันฝนได้แล้ว แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ในงานวันนั้นก็รวบรวมปัจจัยได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด บาท ก็แบ่งเป็นการถวายทุน เก้าหมื่นสองพัน ห้าร้อยห้าสิบ บาท หักไว้สร้างธรรมสถานก็คือ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบแปด บาท สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการมุงหลังคาเพิ่มเติม หลังจากที่สงกรานต์ผ่านไปแล้ว โดยอาศัยญาติพี่น้องจากหนองคายก็มาช่วย มุงหลังคาทั้งสี่ด้านจนสำเร็จ แต่ว่าหลังคาก็ยังต้องมีการเพิ่มเติม งานก่อสร้างนี้ก็ยังอาจจะต้องมีเพิ่มเติม เช่นทำแท่นพระพุทธรูปติดไฟติดพัดลมอย่างนี้เป็นต้น สรุปปัจจัยที่เป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างอาคารศาลาอเนกประสงค์หลังนี้เนี่ยในปัจจุบันจ่ายไปแล้วก็คือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่คือทัศนียภาพมุมสูงของธรรมสถานที่สร้างเสร็จแล้วบริเวณหลายรอบก็เขียวขจีเลยทีเดียว โทนสีหลังคา อาตมาก็เลยเลือกเอาสีเขียวเพื่อไม่ให้มันตัด กับบรรยากาศให้มันกลมกลืนกันไว้งั้นเถอะ แล้วก็มองก็สบายตาดี ภาพมุมสูงนี้ก็ถ่ายโดยหลวงพี่บุญยังนะ ก็ถ่ายวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เอง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร